ก็วันนี้เราพามาดูนะครับรถมินิสีเหลืองคันนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรอบคันกับ 87GARAGE ไปนะครับนี่รอยชนนะครับก็ กว้างอยู่แหละน่าจะโดนหนักนะถึงขอบนี่เลยนะมีรอยหน่อยหนึ่งเห็นปะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลอกให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะพวกข้างบนเนี้ยนี่อันนี้เราก่อนติดตั้งเราเคลือบเซรามิกไปก่อนนะลอกง่ายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนี่ดึงได้เลย หนักนะเนี่ยชนแรงนะก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับสำหรับพวกอันเนี้ยถ้าเกิดลูกค้าถามว่าทำสีแล้วเหมือนเดิมไหมก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะสำหรับสีแบบนี้นะเรามาดูนี่มาดึงนี่เอาอีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ก็น่าจะเข้ามีส่วนที่เข้าเพราะว่ามันเข้าขอบนะชนนี้เข้าขอบพอดีเลยไปไม่เข้ามันเข้าขอบเนี่ยนี่ดูอ่ะลอกกันสดๆเลยนี่แค่นี้ครับผมก็ฟิล์มเนี่ยมีแต่คนเขาถ่ายว่าโดนฟิล์มแล้วไม่เป็นรอยนี่ถ่ายเป็นรอยเห็นเลยมันมีบางเหลี่ยมบางช่วงที่มันจังหวะที่มันจะเป็นรอยนะครับแต่ว่ามันจะ save หนักให้เป็นเบา อาจจะต้องทำถ้าไม่มีฟิล์มอาจจะต้องทำสีทั้งชิ้นเลยก็ได้แต่ว่ามีฟิล์มเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสรอยเล็กน้อยเงี้ยแต้มสีเอานะครับก็ฟิล์มมีประโยชน์แน่นอนขอบคุณครับ